คำเตือนคลิปนี้อาจมีเนื้อหาที่หยาบคายโปรดใช้จักรยานกันรับชมผู้ที่มีอายุน้อยกว่า18ปีคนนี้ผู้ใหญ่ให้คับแนะนำเพราเป็นผู้ใหญ่ที่มีสติครบถ้วนปัญญาอ่อนและสต,ติมีคันควรไปปรึกษาหมอผู้ที่มีอายุเกิน180ปีขึ้นไปไม่ควรเข้ามาดูเอะไะครับก็กราบสวัสดีครับทุกทีทุกคนทุกท่านทุกที่กันด้วยนะครับอ่ะวันนี้ก็อ่าเป็นแอร์ลูกที่2มันก็เป็นแอร์ลูกที่2ใช่ไหมเออแล้วไอเรือที่ผ่านมาผมก็ไปไม่ทันเออจังหวะนี้ผมก็ไปล้อมเมืองคือไม่มีใคร ผมก็บอกมันให้เข้ามา a i ให้ดันเข้ามา Air เามีใครดันเข้ามามี่ผมดันเข้ามาคนเดียวแล้วไปดูว่าผมจะเป็นยังไงจะไปดูสภาพสบผมและกันว่าจะเป็นยังไง <laughs> Always do it on my own so I gotta get through it And the only thing I know is to love what I'm doing Never give up never slow till I finally prove it Never listen to the nose I just wanna keep moving Keep my head up when I act head up that's a fact Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong. Always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. have so เอาละครับและในจังหวะที่ผมเกิดมาแล้วน้องๆมันก็คุมศพแล้วเนี่ยมันก็ยิยงไอ้เชี่ยนนั่นแหละแตกไปแล้วและในศพผมอ่ะเออน้องมันก็เก็บศพไปแล้วเก็บศพผมไปแล้วเออผมก็เหลือแต่กลนมือแล้วก็ไปติดตามชมต่อน,นะครับว่าจะเป็นยังไง But it's too late now. I remember you and me. And how careless we were. Yeah. All day and all night, we'd stay up. It felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay. We. Alright, staying awake till the sunrise we were in love couldn't stop us like a good drug yeah. never run we'd hook up in my car drive so far play your guitar you'd show me your heart Let down our guards think with our hearts stare at the stars we would never apart drinking too young way too much fun out in the sun open when it's gone took you to prom dance to our song Dance all night long till the lights come on I remember everything. And how careless we could be. And how careless. Play, testing our fate Everything, and how careless we could be, and how careless we could be. อ่ะและในจังหวะนี้เก็บข้าวเก็บของเลยเรียบร้อยใช่ไหมแต่ผมก็ยังหาแอร์ไม่เจอนะว่าแอร์มันอยู่กับใครเออซึ่งไอตัวเก็บแอร์ไปน้องผมก็ยิงตายไปแล้วแต่ผมก็ยังหาตัวเก็บแอร์ไม่เจอผมก็สงสัยแคมป์เล็กแคมป์น้อยตรงโน้นผมก็เลยไปไล่เลดออกอ่ะเนี่ยผมก็สงสัยแคมป์นี้ว่าน่าจะมีของผมก็เลยอ่ากลับไปข้าวระเบิดกลับไปข้าวระเบิดแล้วผมก็ไปส่องมีตัวโยก็เลยแปะระเบิดแปะไป3มลูกก่อน แปะสามลูกมันรื้อเพื่อให้ระเบิดผมหายันนี้มันเหลี่ยมจัดได้เนี่ยมันเหลี่ยมจัดนะรูนะมันรูมันรูมันรูเยอะนะไอ้ยมันรูเยอะผมก็เลยผมก็เลยวางแผนเดี๋ยวผมจะแปะมาอีกทีหนึ่งแล้วให้มันรื้อเดี๋ยวผมจะซัดหน้ามันเองผมก็เลยรอจังหวะรอแป๊บนึงให้ให้ให้รับระเบิดอะไรครบก่อนอ่ะอันนี้น้องไอต้นมันก็รับระเบิดให้ผมผมก็แปะสามสามสี่ลูกปุ๊บผมร้อลูกิงแ่งเลย เสียไปลเบิดทั้งหมดไป7ดลูกกับบ้านมันไม่ได้บิวดด้วยเออแต่ก็มันไม่ได้ล็อกบิวดเออขาดทุนไปหนึง อะไรครับอันนี้ก็จะเป็นแอร์ลูกที่3ใช่ไหมเออหลังจากลูกที่2จบแล้วก็ลงเรือผมก็ไม่ได้ไปตัดนะเออผมให้คนอื่นไปตัดแทนพวกลงเรืออะไรเงี้ยเออแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแอร์ลูกที่3ซึ่งแอร์ลูกที่3าแม่งเสืกตกสก,กลเลยผมก็เลยต้องว่ายนะ้ํามาแลวเออผมบินมาแต่เสือกหลุดผมก็เลยล่วงน้ํานี่ผมก็กอมาเข้าไปในเมืองแต่น้องมันมาถึงก่อผมนานล้วคือมาเปิดแอร์รอลวอะไรเงี้ยเออผมก็มาเปิดผมก็อยากได้ของเลดเพราะผมอยากจะไปเลดบ้านแล้ว เอออยากอยาก,อยากได้ของเล่อยากได้อะไรเงี้ยน้องก็เลยบอกว่าอ,อ่ามาเปิดแอร์ให้หน่อยผมก็เลยจัดให้เดี๋ยวไปเปิดให้โดยใช้สูตรการปาระเบิดอ่ะแล้วไปดูนะครับว่าผมจะได้อะไรในแอร์ หลังจากได้แม่บ้องมาใช่ไหมเออผมก็เตรียมของที่จะไปเลดบ้านหลังนึงซึ่งบ้านหลังนั้นน่ะน้องผมว่ามันไปเอาเรือน้องผมนี่นะมันไปเอาเรือกันประมาณสองคนสามคนมั้งเออแล้วโดนบ้านหลังนั้นตัดตัดก็คือว่ายิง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 พวกมันนี่แหละเออยิงพวกมันตายเออพอยิงพวกมันตายปุ๊บของก็ตกพอของกตกปุ๊บทีนี้มันก็แบบเออพี่เนี่ยนะไอ้บ้านหลังนี้มันได้เรือนะอะไรเงี้ยเออมันตะมันหลักพวกผมนะ ผมก็เออพี่เออผมก็เลยบอกว่าโอเคถ้างั้นเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ไปเลด oh, <no. S 1> ก็เลยเตรียมคนแล้วก็อา่าพอดีมีน้องนอกแคนมาช่วยฟาร์มคนนึงก็เลยเอามาช่วยเลดเลยเพราะตอนนี้คนมีอยู่แค่เนี่ยสี่คนเนี่ยไปเลดสี่คนก็เลยเอามาช่วยเลดก็ไม่ได้ดูนะว่าเขาออฟไลน์หรือออนไลน์ line. เออไม่ผมไม่ได้ดูว่าเขาออฟไลน์หรือออนไลน์ line. ผมก็แบบ คือเขาออนไลน์ก็เลทเขาออฟไลน์ก็เลทคือกะไปเลทแบบยังไงก็เลทอะ่ะเออแบบจะออนจะออฟก็จะเลทก็เลยเตรียมตัวไปไปเลทกันอ่ะแล้วก็ไปดูในคลิปนะครับว่าจะเป็นยังไง ในจังหวัดนี้ก็จะเห็นใช่ไหมว่ามันจะมีไอ้รูปปั้นกระเจียวเนี่ยรูปปั้นคนที่ยืนยืนยืนแล้วก็มีกระเจียวโผล่เนี่ยเออมันทําเป็นรูปปั้นมีกระเจียวเห็นไหมเออเป็นโคตรมึนเลยเออน้องผมก็จะเรียกไอ้บ้านรูปปั้นบ้านรูปปั้นบ้านรูปปั้นเพราะว่าบ้านรูปปั้นมันอยู่ตรงไหนวะอ๋อนี่ผมเพิ่งผมก็เพิ่งรู้เลยว่ามันอยู่ตรงเนี้ยมก็เลยรีบมก็เลย พอจังหวะนี้ผมก็รู้ละเออว่าไอเฮียบ้านเฮียเนี่ยคือบ้านไอบ้านไอบ้านมันดูกระจียวเนี่ยเออก็เลยก็เลยก็เลยเตรียมคงเตรียมของเนี่เดี๋ยวผมก็อันนี้เป็นอันนี้คือถ้าเกิดจะเลดแบบว่าถ้าอันนี้คือของที่เตรียมมาเลดคือแบบคิดว่าพอแล้วนะก็จะทําแคมป์อ่ะก็ทําแคมป์ถ้าของที่คิดว่าเลดพอแล้วก็จะทําแคมป์นะเออก็เดี๋ยวตัดไปที่เตรียมของเสร็จเลยก็ได้เออบ้านแคมป์ไม่ต้องดูหรอกว่ามันจะเป็นไงมันก็มันก็เป็นแคมป์อ่ะเออ บ้านแคมป์ก็เป็นแคมป์อ่ะเออถูกแล้วก็เดี๋ยวตัดไปดูกันเลยแล้วกันว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้ผมก็แปะได้จนของผมอะของผมหมดแล้วเหลือของไอ้ทายละพอจังหวะไอ้ทายแปะได้หมดใช่ไหมคือผมไม่มีซีโฟนะคือผมไม่มีซีโฟนะผมมีแต่บ้องคือที่ผมได้บ้องจากแอร์มาได้ก็เลยได้ละได้ของเลดละเออผมก็เลยโอเคได้บ้องมาเลดละก็เลยรีบเลดก่อนอ่ะมาดูจังหวะนี้นะเรือบเกือบแล้วไอ้ทายเกือบไปอีกแล้วดูดูดูมึนจริงๆอ่ะดูดิมึนไหมล่ะดู นิดเดียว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 มันมันเกือบเป็นสั่งไว้อีกแล้วมันเกือบเป็นสั่งแล้วมันทุกทีนะมันจะต้องสั่งเวยสั่งเวยลูกบ้องหรือไม่ก็สั่งเวยแล้วเบิดพี่แปะบิ้วอะ่ะ <c oughs> อ่ะไปชมต่อละกันทุกคน Let's sing a song full of hope, full of pain. Why don't you sing along, my friend? For it's our last refrain. Forever young, ever strong, ever brave. Memories like. First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way the things. หลังจากที่ผมเลดบ้านหลังนั้นแตกแล้วปุ๊บผมก็ทําการรื้อบ้านอะไรเรียบร้อยหมดแล้วใช่ไหมอ่านเลดบ้านรื้อบ้านรื้อปุ๊บอะไรเรียบร้อยมดแล้วและแล้วก็มีคนมาแจมเพราะว่ารู้บ้านหลังนั้นเหมือนกันเพราะว่าชื่อที่ผมเลดตายมันขึ้นเขาก็เลยจะมาแจมเพื่อที่จะมาแบบตัดของผมจะเป็นยังไงต่อไปไปดูกันเลยครับ you spirit to dough To the masses right on my phone Where the few that look at me, talk to me, shift to me, feeling me, singing my heart, From I'm the pain, taking my message I'm the pain, speaking my lesson หลังจากเลเสร็จแล้วก็เคลียคนที่มาเสือกเสร็จปุ๊บแล้วก็อ่ของใส่คองใส่แคมป์เรียบร้อยแล้วมีน้องคนนึงบอกว่าพี่มันมีบ้านอยู่ใกล้ๆนั่นน่ะหนึ่งจุดซึ่งเป็นบ้านสามเหลี่ยมที่มีรั้วเฮ้ยเฮีย,ฮยบ้านสามเหลี่ยมมีรั้วเลยเหรอม,มันทำมันทำแนวไหนวะเนี่ยเออผมก็ไม่เคยเห็นก็เลยอยากจะไปดูอยากจะไปเลดเนี่ยระเบิดมันเหลือด้วยแล้วก็บ้านมันก็อยู่ในใกล้บ้านเลดผมด้วย,ยใกล้บ้านแคมป์เลดผมด้วยแคมป์เลดผมก็มีของอยู่แล้วมีชุดมีอะไรอยู่แล้วมีเตียงมีของครบอยู่แล้วผมก็็็เเเออออจะะปนนไรกแค่ี้ง ขี่รถไปเลดก็ได้แค่นี้เองไกลๆอะไรเงี้ยเออผมก็เลยตัดสินใจที่จะไปเลดแต่ผมไปติดอยู่ในบ้านแล้วก็ติดอยู่ในบ้านแล้วก็ติดอยู่ในห้องของเขาด้วยเออซึ่งมันไม่คุ้มที่จะเลดแต่จะเป็นยังไงก็ไปดูไปชมในคลิปต่อไปแล้วกันอ่ะก็ฝาก กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ <K _ d isk> ก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่มาคอมเมนต์ที่มาติชมอะไร <K _ d isk> ก็อยากให้คอมเมนต์กันเยอะๆคอมเมนต์เข้ามากันเยอะๆเอออยากอ่านพะยะอยากอ่านอยากตอบตอบได้ตอบตอบไม่ได้ไม่ตอบแค่นี้นเองนะเออก็ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยแล้วกันมันจะเริ่มมันขึ้นไงแล้วตต้นเซิร์ฟมันก็จะแบบว่ามันก็จะแบบว่าซอฟ อ่ะพอกลางเสริมก็จะมันๆนหน่อยแล้วก็หลังเสริมก็จะเดือดืๆนิดนึดนดนงนี่เห็นปะเดี๋ยวจะไปเรีดบ้านใครออนไลน์